สถานการณ์น้ำท่วมที่อื่นไปได้พองครับหวังว่ามันจะปิกมาเป็นปกติโดยไวครับ
แล้วตอนนี้ก็ถือว่าจบภารกิจในการช่วยเหลือประชาชนนะครับ
หลังจากที่ผมใกล้เปงได้ข่าวว่าน้ำท่วมอำเภอสันป่าตองนะครับก็ขยับไปแอวหาเจ้าหมูนะครับที่เปิดร้านกาแฟอยู่ที่อำเภอสันป่าตองนะครับบอกว่าจะเป็นอย่างไรพ่องนะครับลองไปดูกันครับ
แล้วอีสั่งครัวลาซาด้ามันจะมาส่งเลยครับนี่
นี่เหรอเพิ่งลืมสั่งมา
มันยังมาส่งอยู่ครับนี่
สั่งอยู่
ชิบหายลาซาด้ามาส่งอยู่เนี่ย
Shopee นี่ Shopee Shopee
เอาเอาเอส เอส พี เอ็กซ์ อันนี้มาใหม่เห็นละ เอส พี เอ็กซ์ นี่อย่างวะ
เอส พี เอ็กซ์ ให้เป็นขนส่งใหม่ขนส่งใหม่
โอ้มันดูเอ้ย น้ำเปียงแอลอะครับเพื่อน
สามถุง
อาทำการมอบมอบมอบนะครับผู้ประสบ
พอออกมาแล้ว
มอบมอบมอบถุงยังชีพครับ
ภัย เอาไปน้ำสองแพ็คเนาะ
อ่าจากจากประธานนะครับ
เออแล้วก็ลองลองลองประธานนี่เอาอันนี้ไปมาม่าสิบอัน
อันนี้อันนี้อยู่ได้นะ
อ่ะ
อยู่ได้เมินแต่แค่เนี้ย
อ่ะกาแฟมาใจ
แต่กะเนี่ยอยู่ได้เมิน
อ่ะโอเค อ่าวันนี้รู้สึกว่ามันจะมาเติมผมแล้วนัน
จัดไป
อ่า
ตะกี้ไปหานันพงมาละบันเด่นบันเด่นบัตตาไดบ่เฮ้ยบันเด่นนี่ประมาณเบสิกอ่ะ
ว่าได้พ่อ
ตื่นเต้นบ้านเด่นน่าตื่นเต้น
มาน่าตื่นเต้นเลยบันเด่นมาน่าตื่นเต้นอันนี้โอเคจะได้
โอ้แต่รอบแล้วนี่ขึ้นปุ่นขึ้นไปถึงซี่หน้าของรถ วีโก้อะ
ครับแล้วก็จากสถานการณ์น้ำท่วมนะครับบ่ต้องมาถามว่ามีการมีงานตั้งใดนะครับมันสะดุดมันติดขัดไปเหี่ยหมดปะตกปะเสี่ยงนะครับไปส่งของที่ไหนก็บ่ได้นะครับปอก้าแม่ก้าก็ยกครัวหนีกันนะครับอ่ามันก็ส่งผลกระทบเป็นแชร์ลูกโซ่ไปเรื่อยๆนะครับ การที่เราขี่รถไปออกไปสอดพอน้ำท่วมเนี่ยนะครับมันบ่ได้ว่าเป็นม่วนเป็นงานอหย่างหรอกนะครับแต่มันเป็นการเตรียมความพร้อมว่าเออตรงนั้นน้ำท่วมเน้อตรงนี้น้ำท่วมเน้อแล้วมันจะมีท่าทีจะมาถึงตัวเฮาหรือว่าสถานการณ์ตั้งหน้ามันจะเป็นอย่างใดเนี่ยเราจะได้รับมือได้ถูกนะครับ
เฮ้ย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 
เป็นไรพวกนะ
ครับ
ตัวตัวเอาลุงซ่อมมาเลย
แล้วหัวอาหาร
อ่ะ
ได้ก่อนลุงอ่ะ
แล้วไหนแล้วหัวอาหารนี่กะ
ได้ได้ได้ครับ
เอาหัวอาหารมาใส่ให้มา
มาช่วยหน่อยฮะเดี๋ยวลุงจะซ้อนผมไปแล้วกันเนาะ
อ่ะ
ครับรถร่วมปลาไหลอยู่ซอย
ไป
นะฮะซอยที่เข้าซอยสี่ฮะ
เอาลุงขึ้นมาเดี๋ยวกัน
ครับ
ที่ที่ที่รถท่านเลยอ่ะ
เอาลุงขึ้นมา
ครับครับ ทางตามฮะให้มันตื้นให้มันจอดได้
ไหนแล้วรถลุงอยู่ปุ่นกะ
ครับอยู่ลายปูนครับ
ลุงขึ้นแล้วเนาะเอาเท่าจ้าโป๊ะไป
ได้แล้วครับ อ๋อรถที่อีกาเรามันสูงหน่อย
อ่ะไป
แต่นี่ไปได้กะถึงเบบเบิบยังไปได้อยู่
เว็บนี้ยังไปได้อยู่เนาะแต่น้ำตอนนี้ยังใสนะเนี่ยลุง
น้ำมันมันไม่ใช่เป็นน้ำปิงน้ำเป็นน้ำทางหางดง มันเป็นน้ำ
สู่เต้าสันตาโตหลิวซย
นี่ขับรถแนวเนาะ
มาเอวมาเอวหาเจ้าหมูผมบ้านน้ำมาน้ำท่วมนี่มาเอวมันว่าไปได้พ่อง
ท่วมหมดละ
เออเอาก็
ที่ไหนขึ้นหมดได้
เนาะ แล้วลุงเราลุงบ้านบ้านลุงอยู่ไหน
เนี่ยในห้องเข้าไปถึงเข้าวุ่น
โอ้ในห้องเข้าด้วยหัวเข้าเลยกะแล้วเอาหัวอาหารไปให้อย่างนะเลี้ยงอย่างไว้
ไก่
อ๋อเลี้ยงไก่แล้วลุงย้ายไก่ได้ยัง
ย้ายละขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ
ไก่ขึ้นบนโฮง
ลุงต้องระวังนะเวลาลุยน้ำเนี่ยมันเป็นยาฆ่าหญ้านะลุง
เออผมใส่อกหมดละล้างเรียบล้าง
เออ อ๋อล้ ดีๆเนอะ
น้ำดีมาแต่แต่น้ำนี้น้ำขยะมันมันเจือจางละเนาะ
นั่งเป็นดีๆ อ๋อมันเจือจางอะไรเนาะ
เพราะน้ำมันเน่า
เพราะว่าไปอยู่ยิงแต้ลุยบ้าก็บดี
ตอนนี้มันลึกเนาะ
ไอ้เป๊กเล็กหน่อย เป็นอย่างโลกผมสบาย
รุ่นนี้มันครับได้
แต่ถ้าเป็นเว็บถ้าเป็นเว็บนี่เรียบร้อยเนาะ
มันได้ เนื้อเวฟมาได้ทั้งคนครับอย่างต้องต้องเร่งเกียร์หนึ่งเดียวนะเร่งมองไปมองเงี้ยห้ามห้ามเบาด้วยครับเบาเขาเร่งดูดเข้าละ
อ๋อ อ๋อ
ถ้าต่อจมน้ำก็ดูดเข้านะล่องจอดที่เขตรถแดง
อ่า อ๋อ
เข้าไปในซอยเนี่ยเข้าเลินเข้าไป
ไอ้เป้งรถลุงเป็นคันสีแดง รถคันสีแดง
นี่ผมมีทางฮะล่ะทางนี้เปฮะ
อ๋อลุง โอเคเดี๋ยวจอด
จอดที่รถแดงอะเขาจอดได้
จอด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 ตีรถแดงจอดตีรถแดง จอดตีรถแดง ไอ้เป้งจอด
โอ้ ร้านนี้ปิดแล้วพี่เปิดเหรอ เนี่ยใส่ทางนะ
ไอ้เป้งยกใส่ถังแล้วเปิดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวผมจะจอดนี่ใกล้ๆนะ
แอบผมมาแล้วผมมาแล้ว
เอออีกอ่ะลุงมาไป
น้ำมันอยู่ท่วมบนนี่นะ
อ๋อ โอเค
ขอบคุณครับ
ครับผมลุงต้องไปผมครับผมช่วยได้แล้ว สบายมาก นี่ไอ้เป้งไอ้เป้งห้อง ห้องลุงเปิดน้ำท่วมเกินหัวเข่าแล้วดูเนี่ย
ครับสบายมากลูกเกียร์ไป
ลุงเปิดมาเปิดมาแจกเข้าหรือยัง
ไม่แรงวะ
มาแรงมั้งเนาะ
นี่มันกินได้ละ
ไปโอเคสวัสดีครับผมไป
ครับ เลยดี
จะซ่อนเนาะไป
ไป
แล้วสถานการณ์หน้าไปได้พอตอนเนี้ยขี้คายหรือยัง
เออไปพอมันง่ายมะ
คือเรื่อยๆมาแต่ตั้งไหน
ขึ้นเรื่อยๆมาทางปั้นปักกุ้ย
มันท่วมกี่
แล้วอาน้ำอะไร
ท่วมนี่นี่ต่ำกว่าพักตีนะ
มันตึงดีนี่มัน เออดีนี่มันของตองออกมายะ
เมื่อวานแบบเจ้าว่าหน้ามันดันเข้าห้องบ้าน
โอ้ถ้ามีเรือเลยเป้งเนี่ย เรืออีโปงมาแล้วเนี่ย มันจะขี่ได้ป่ะเรือเนี่ย โอ้โหคนจะมานัก คนจะมานักได้ว่า โอ้นี่เขารถมาบริจาคน้ำกันเหรอ โอ้ นี่เป็นร้านกาแฟที่ตัวท็อปของแถวนี้แล้วนะครับ
เขามีร้านเดียว
<laughs> สุดกองนี่มีอยู่ร้านเดียวนะครับ
สุดของมีร้านเดียว
เออ นี่ฮะ
เมื่อวานนี้ยอดขายปังมากหัวแก้วเมียแก้ว
<laughs> อ๋อหน้าหน้าบานในชิมหาย
มาตรฐานวันสองแก้ว หัวนึงเออไม่ไง
มาตรฐานสูงอะวะ
มาตรฐานวันละสามแก้วกะหัวสองแก้วเมียหนึ่งแก้ว
เออไอ้ปั้นมากิน
ไอ้ป้านกินโกโก้ หรือบางทีก็ไปกินปุ่นอเมซอน โกโก้อเมซอน
เออมาละอ่ะ นี่ จะได้เขากดแห้งๆมาได้กะเขาต้องกดได้กะ
เออเขาต้องพีเหมือนเครื่องหลายๆแสนกะ นี่
อ๋อมันมีบ้าของมันตัวเอง
แม่นแล้วก็ เล่าไปเก้าบาร์เลย
อ๋อดอ
มันก็เหมือนเครื่องหลายๆแสนนะกะ
แล้วกดจวดเดียวนี่คืออย่างไรความเข้มข้นมันมาได้มันอะไรอย่าง
คือมันเหมือนเขาพีก่อนอะพีน้ำก่อนอะพีคือเหมือนความร้อนมันไปโดนมวลกากกาแฟแล้วคือมันแบบมันแตกตัวโมเลกุลเนี่ย
ซ่า
อ่า
โอ้ย
สักสิบวิอ่าแล้วจากนั้นก็กดเก้าบาร์เลยเนี่ย
ซีบี
มันก็จะเป็นกาแฟแบบครีม่าแบบ
อ๋อนี่มีบาร์
เตะแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวพอครีม่านี่ก่อนนี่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 เนี่ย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 
อ๋อนี่พีมา
เนี่ยนี่คือว่าครีม่าเนี่ยเห็นไหม
ครีมอ๋อครีมมาเออ
ครีม่าเนี่ยเห็นไหมโอ้โห
โอ้โห
เนี่ย
อันนี้ไปละอันนี้คาปูชิโน่ไปละ
อ่ามอข้ามอข้ามมอข้ามบอกให้
อันนี้มอคค่าเหรอกันเนี่ย
แม่นอย่างนั้นอันนั้นคาปู
อ๋อ
ครับผม
มอคค่า
อันนี้หลอดเป็นหลอดลดโลกร้อนด้วยนะครับ เป็นหลอด เป็นหลอดกระดาษ
เหรอ
นะครับ กระดาษเหรอ มันเนาะหลอดกระดาษอะ
อ่าหมายถึงว่าถ้าอร่อยไม่อร่อยเนี่ยลองคิดดูว่าผมอยู่ในในเมียงด้วย
นี่ อ่า
ห่างจากนี่ผมอยู่ละปูนอะมันอยู่เชียงใหม่อะ
เออ อันนี้หนองตองนะครับหนองตองนะรถ
เชียงใหม่อะ
รถ
สันป่าตองอะสันป่าตองอะ
แต่ว่า
เออสันป่าตองอ่ะดูหรอ
มันบอกลำบากอะ
ตอนนี้เราอยู่กับผู้ประสบภัยนะครับน้ำท่วมวันนี้ร้านกาแฟเขามียอดขายดีแล้วครับวันนี้ดีวันนี้นะครับ
ดีวันนี้ครับ
ดีวันนี้วันเดียวครับ
ดีวันนี้วันนี้วันเดียววันนี้ได้ไปกี่แก้วครับวันนี้
วันนี้วันเดียว โอ้วันนี้ได้ประมาณเกือบสิบแก้ว
อ่านะฮะเห็นไหม
ทุกวันนี้สามแก้วนี่มาตรฐานแน่นอน
สามแก้วคือ
คือปอมา
ผัวผัวสองแก้วผัวสองเมียหนึ่ง
คือผัวสองแล้วก็เมียหนึ่ง ส่วนลูกนี่กินโกโก้ปั่นแต่ไม่ใช่ที่ร้านนะอเมซอน
ร้าน ร้าน
ไม่ทราบ
อเมซอน บันเทิง
เออแล้วก็ เทศบาลนี่อย่างมาช่วยไหมครับตอนนี้
ตอนนี้อ่ะณรอบรอบนี้ยังแต่รอบที่ผ่านมาก็โอเคได้ได้รับการช่วยเหลือจากเทศบาลแล้วก็ผู้ใจบุญ
นี
ไม่ไม่ไม่หลังหลัง
่ ไม่ก่อนนะฮะก่อนนะฮะ
หลังหลังจากลงคลิป TikTok หรือเปล่าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องคิด
งงใจลงคลิปหรอก อันนั้นมันเบื้องบนอันนั้นมันเบื้องบนอันนั้นเบื้องบน
แล้วก่อน
แต่แต่รอบนี้ยัง
แล้วก่อนหน้าฮะเนี่ยที่คุณว่าเออไปอันนี้กับเขาเนี่ย ปะชาดะก็เปิดเนี่ยเออไปได้ห้อง
อ๋ออันนั้นเป็นปาชดาอันนั้นเป็นเป็นละครละครละครอันนั้นเป็นการละคร
เออ อันนั้นเป็นคาราคอนเออ
เป็นการละคร
เขาเลยเหลียวมาปุ๊บเหลียวมาดูสนใจละ
การละคร
ไม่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 ครับเพราะว่าที่ที่ทั้งหมดที่เขาทำมาเนี่ยนะ
อ่าแม่น
เออ
อีกสองปีเขาจะเลือกผู้ใหญ่บ้านครับ
อ่า
อ่ามันเป็นแผนครับ
อ่า
อ๋อ
อ่ะ
จะจะลงจะลงผู้ใหญ่บ้าน
เออลงผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อ
แล้วก็แล้วก็เข้าเดี๋ยวนี้บัตรแรงยังมามีมาส่งเด้อ
แม่นเพราะว่าวันนี้จริงๆอ่ะ
ยังแบบมา
แมลงก็น่าจะมา
มันกับวันวันนี้มันกำลังเพิ่มเพิ่งเพิ่งขึ้นมา
อ๋อ
ถ้าแมลงมานี่กันมันน่าจะมาสักสี่ห้าโมงงานเดี๋ยวนี้กำลังบ่ายบ่ายบ่ายโมง
เออแต่แต่วันนี้นะวันนี้น่าจะหมายถึงว่าวันนี้น่าจะช่วยช่วยตัวเก่าได้
วันนี้นะ อาหารของกินได้จะเข้าละ
อ่าอ่า
อยู่ แต่ถ้าวันพุธไปนี้อาจจะเลิกละ
และเสียงตามสายนี่ดังอันไหนเสาไฟฟ้าต้นใด
นี่นี่นี่แนวนี้ ดังดังอ่ะ
อ๋อประกาศตัว
ประกาศ
ประกาศ
พวกอีประกาศว่าแมลงมากำนันก็ประกาศว่าอ่าตอนนี้เข้ามาแล้วเนอะอ่า
อ๋อ
สมมติว่า ซอยหนึ่งซอยสองมาอยู่ที่จุดนั้นอ่า
อ่า
อ๋อเขาก็เป็นตัวแทนของซอย
อ่าเขาซอยสองนี่ไปอยู่ที่หน้าศาลาเอาหูโป๊กเกาะสกามเขาเกาะเดินออกไป
อ๋อ อันนี้เป็นโปรแกซอยเออซื่อๆอ๋อเป็นโปรแก
อ่า
ประสานประสานประสานช่วยกันช่วยกัน
ซอย อ๋อเป็นตัวประสาน
ผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ช่วย ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอยู่ซอยสอง
อายุ อ่าประชาชนที่อยู่ในการดูแลของคุณนี่มีกี่คนครับ
โอ้โห ชิบหาย
เดี๋ยวนะ
หาเรื่องมาหมด
นะมีกี่คนเดี๋ยวนะที่ต้องไปเอาเข้า
ในซอยเนี่ยมีคน
ในในนี่ในนี่ก็ประมาณเท่าไหร่วะในนี่ก็ประมาณถึงรวมทั้งหมดประมาณสิบเอ็ดหลังสิบเอ็ดหลัง
เข้าไปน่ะ อันนี้ ของคนอื่นจะเป็นหมู่บ้านนะอันนี้เป็นซอยซอยเดียว
เออ สิบเอ็ดหลังสิบเอ็ดหลัง
อ๋อสิบเอ็ดหลังอ่ะ
เออแต่ก็บางว่าก็ก็ช่วยกันยังไงช่วยกันถึงเวลาถ้ากำนันประกาศเขาก็อ่ะ
แล้วพี่ แล้วพี่มีเรือ
โอเคประมาณ บอกบอกเออมันจะมีมีเขาเรียก เขาเรียกว่า
คือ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 ถังถังผสม
กะโหลกกะโหลก
เออผมหันมันเอา
ปูนอะถังถังน้ำน่ะ
อ่าทางผสมปูน
เออเอาใส่ใส่หั่นแล้วก็ลากไป
อ๋อก็ว่าผมหันมัน
แล้วก็ลากแต่ถ้ามันหรือบางบางทีถ้ามันนักล้ำก่อเอาใส่รถพ่วง
อ่า
เพราะว่าบางทีอย่างที่ผ่านมาเนี่ยแต่แต่ละวันแต่ละมื้อเนี่ยมันก็จะมีหน่วยงานหนักเนาะบางทีอาจจะเป็นของคุณนั้นแล้วนี่มันรวมกันหนักไง
ถ้าเขา
มันเหมือนจะแบบ
ถ้าเขายังยังยังผมมากินไก่เนี่ยผมแจ้งมาได้หรอผมมามักไก่อ่ะผมขอเป็น
ถึงเราสั่งมา
เฮ้ย ในเมื่ออยู่ในอันนี้คือจะมาจะมามาไก่แป๊บ
มันน่าจะเป็นรวมๆ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นมาตรฐาน
แหม ถ้าถ้า ตีนทีบหน้าไปเลยก่อนที่หาย
แค่แค่ แค่จะอีไปได้นี่มันก็มา
เออ เรื่องเยอะ
ไม่อยากผมมากินไก่
เออผมมากินไก่ครับผม
อ่ะคลิปต้องเห็นเนี่ยให้แปลกไก่ทั้งวันเลย
เออแต่ถึงวันนี้เป็นมาตรฐานก็จะเป็นข้าวผัด
แต่ว่าถ้าถ้ามันสมมติว่าถ้าเป็นชุมชนที่มีอิสลามเนี่ยมันน่าจะมีอาหารแบบนั้น
เออนี่มี
อ๋อ
ในตัวเองอ่า
แต่อันนี้มันมันมาตรฐานละไอ้มันก็จะมีผัดซีอิ๊ว
เลือกมาได้ อ่า
อ่าผัดไทยข้าวผัด ผัดกะเพราหมูกระเทียมอ่าประมาณนี้มันก็จะรวม
อ่าเป็นอาหารจานเดียวเออประมาณเนี้ยวนรันวนไป
อาหารง่าย
อาหารง่าย
ข้าวนุ่งข้าวนึ่งหมูมีถ้ามาข้าวนึ่งนี่เนาะได้เนาะ
ๆก็มีมีอ่ะมีอ่ะมีข้าวนึ่งชิ้นทอด
เออว่ะนี่นี่นี่ดีดีดีเอาจิ้มที่ทอดตึงวันเลยของผมมัก
มีมีมีข้าวนึ่งชิ้นทอด
<laughs> ท่านสสสวขอเถอะข้าวนึ่งจิ้มทอดตึงวันเลยเออแล้วก็ขยะเราเป็นมาเก็บอย่างไร ประเด็นน่ะ
ขยะนี่ก็ขยะเทศบาล
เป็นติดแล้วนะประเด็นน่ะ
แม่นเขาก็ต้องอันเอามันยังมีถุงของเทศบาลอะถุงดำอะเขาก็มัดมัดมัดทิ้งไว้ก็เดี๋ยวคิดว่าน่าจะ
อ่า ไปไว้ไหน ไปไว้ไหน
ก็ไว้ที่สูงแต่บ้านไหนกะแต่ละบ้าน
เอาแล้วไปจะมาเก็บเถอะ
อย่างอย่าง
ๆมามได้กะ
โอ้ปัญหา
ก็มันจะมาปุ๊บก็มันมา
มามได้
อะไรกันเนี่ย
แฮมันอะ
มามได้กะ
มันมาไม่ได้ไงเนี่ย
อืม
โคตรแล้วสองติดขยะไปไว้ไหนไปน้ำเรือ
มันมาปุ๊บมัน
มันก็ต้องเข้าใจกะรถม้ามได้ดอก
เออผมเข้าใจแล้วมันเหม็นพี่เพราะยังบ้านผมอ่ะหมู
แต่แต่ถ้ามัดน่าจะไม่มีปัญหาถ้าหมายหมายว่าถ้า
ไอ้อย่างที่เหม็นเหม็นเหม็นอะไรอย่างนั้นอ่ะ
คิดว่ามาสองถุงอ่ะ
มัดถุงอะ
แหมมีผมมีหัวไปยอมผมแตกเงี้ย
เพราะว่าหมูเศษอาหารแล้วผมจะล้างจานก่อนผมจะเศษอาหารอะไรอย่างนี้
อ่าแต่ถ้าถ้าอย่างประเดี๋ยวนี้ที่สองที่ที่ผ่านมามันก็จะเป็นส่วนใหญ่มันเป็นกับข้าวจานเดียวไง
อ๋อกินมันเสี่ยงเนี่ย
มันก็จะเป็นโป๊ะไปโป๊ะเกาะ ใส่ถุงถุงดำมัดมัดมัด ถุงดำมัดเอาไว้
มันมีปีมันมีปีในห้องที่ว่าเฟินตัดไฟบ้านพี่เนี่ย
มันมีเป็นสักปี
แสดงว่ามันยังมีไฟอยู่หนึ่งมีไฟมีน้ำประปาขึ้นใจอยู่
มีอยู่ แม่น
น้ำประปานี่ของเส้นใดไม่รู้นะ
เส้นเส้นในบ้าน เส้นในหมู่บ้าน
แล้วพี่อาบน้ำนี่เอาน้ำมาขวางไหนมาด้วยนะ
อะไรเออมันมีเป็นอันนี้กะที่บ้านมันจะเป็นถังอ่ะ
อาบน้ำ เออบอกอาบเวลาอาบน้ำอาบ
บ่อถังอ่ะเออแม่น มัน
อาบน้ำนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอร้องที่คิงถามมาเนี่ยคิงจะมาสมัครเป็น
ลงถัง
ไม่ใช่ผมแค่อยากรู้ว่าคือน้ำมันท่วมหมดแล้วไงพี่เข้าใจเหรออย่างบ้านผมเนี่ยถ้าน้ำมันขึ้นมาเออหรือต่อแล้วเนี่ยผมอาบน้ำนะคือมันแบบจะเป็นน้ำทิ้งออกไปนอก
อันนี้กัน มันก็เลยอยู่ฮะนะ
ต่อแล้วทิ้งยังไง
เออ
มันมันอาบน้ำมาได้เลยเข้าใจก็
อ่าแม่นเข้าใจ
แล้วพี่อาบไหน
ก็แอมได้ปกติ
อาบได้อยู่
แม่นเพราะว่ามันจะมีถังคือตอนที่แปลงบ้านอ่ะ
เออ
มันจะมีถังเหมือนอย่างบอลลูนใหญ่ๆอ่ะสองร้อยลิตรน่ะ
ถังดำๆถังใหญ่
อ๋อ
ถังใหญ่ๆถังพันลิตรน่ะ
อ่าเออ
มันจะมีเอาใส่สี่ถัง
เออ
ถังหนึ่งจะเป็นถังเพื่อถ่ายอ่าถังหนึ่งก็จะเป็นถังน้ำ
อ่า
เออแยกมันจะสมมติว่าตังบนมาก่อนตังบนมันมีสองห้องมันก็จะใช้ถังพันลิตรสองสองตัว
อ่า อ่า
ตังลุ่ม มันมันคนเขาว่าตังลุ่มเนี่ยมันบ่ค่อยได้แบบได้ใจอยู่นานหรอกมันก็จะเป็นห้าร้อยลิตรสองถังแยกกัน
เอายังอาบได้อยู่อ่ะ
ก็ปกติ
แล้วก็น้ำที่เขาอาบมันเสร็จแล้วมันจะไปไหนมันไปไหนอ่ะ
อืมมันเป็นเหมือนตัววนอ่ะมันจะมีตัวแบบ คนเขาอะไรอ่ะเออมาปัดได้ตัวมันอ่ะ
บำบัดบำบัดเลยกะ เออ เปิดกำลังเนี่ยดูทุกเจ้าบ้านเนี่ยเฮ้ยมันมาดูเนี่ย
เออแต่เขาบอกว่าหลังอื่นจะได้นะ
เออนะแต่ผมว่านะหลังอื่นน่ะอาบน้ำมาได้แปรงฟันก็ไม่ได้
แต่แต่เออนะเขาก็จะมาขอเข้า
ล้างหน้าก็ไม่ได้
ห้องห้องลูกเขา
น่าเนาะ
ๆมันดี
ก็เออมี
จำเป็นหน่อย
มันดีนะ
ปัญหาก็ก็ได้
แล้ว เป็นความรู้สึกอย่างไรอ่ะที่จะก็มีก็ที่จะไปอยากแก้ห้องน้ำตัวคนอื่นนี่ไหมก็ต้องทำใจตั้งใจกว้าง
อืมซ้ำดีกะ บอบอซ้ำดีเพราะว่าอย่างน้อยก็เป็นห้อง
ๆมาแล้ว
ช่วยเหลือกันช่วยเหลือกัน
หลังหนึ่งที่มันอันนี้ไงได้ช่วยแบบ
ราศีคนหลวงบ้านมาแล้วเฮ
บอบอบอบ้อบอบอบอไปอีกไปได้นี่ก็แซบหลังวิวีแล้ว
ย เออ
พอพอพอปุ๊บจะเป็นคนหลงบ้านนะคราวนี้นะการหาเสียงเนี่ยเขาจะทำส้วมไว้
ราศี <laughs> พวกมาแปลงเลย
ส้วมเขาเออเขาเขาจะแปลงส้วมชุมชนไว้ตีหนึ่งคือตีสูงจากน้ำน้ำบัดท่วมครับ
สูงเลย ไอ้ยาเฮ้ยผมมาได้อันเนี้ย
นี่ เออ
เออ
นี่ทุกคนสามารถเข้าได้เลยอาบน้ำได้
แต่ตอนนั้นที่เราแปลงนี่
เออ
เลย
เขาก็ไม่ใช่คิดว่าแบบเขาจะแปลงเพื่อพ่นน้ำนะแต่เขาก็อาศัยว่าแบบเอออยากมีวิวชั้นสองที่มันอ่าแล้วพอดีชั้นหนึ่งที่ที่อันวิศวกรเขามาออกแบบนี่คือเขาว่าอ่าอันงั้นชั้นลุ่มสุดเนี่ยเพื่อมันสูงเหลือ
เออ
เหลือถนนนี่ เออแล้วมันเพื่อมันแบบเหมือนเจริญลงไปอ่ะอ่าโอเคมันก็วางคานสองชั้นไงเออกลายเป็นว่ามันมันสูงเนี่ยมันจะมีแนวของมันเนี่ยเขาก็คิดว่าแบบ
เออ ถ้าเป็นบ้านหลังเก่าก็ไปตึ้งไปเจ็ดท่วมนี่มันก็สูงอยู่ดีอ่ะ
ท่วม
เกือบ
มันสูงอยู่ดีแหละบ้าน
มันสูง
สูงอยู่
หลังเก่า
แต่ว่าในร้านเนี่ยคือเต็มเลย
แต่ก็จะจะเกือบ ลานนี่ลานเต็ม
ร้านเนี่ยเต็มหมดเลย
ลานเต็ม แต่อันนี้มันโถมสูงสูงเอาดินดินเนี่ยห้าสิบลำขนาดดินห้าสิบลำยังเหลือมังอีนะ
เออ
ถ้าเหลือมังอีก็ก็ใจประมาณห้าสิบห้าเซนอะ เททับแผ่นสิบห้าเซน มันก็เลยสูงสูงหน่อย
ถ้าว่ามันไม่ได้มาซ้ำเติมอย่างรถ รถยกสูงก็ยังเข้าออกได้อยู่นะครับแต่ถ้าว่ามันสูงอันนี้ก็ถ้าจะเป็นผู้ประสบภัยของแต้ๆละมันจะออกไปบ่ได้ละ
โอ้ก็รอบแล้วมันก็เตะเหมือนกันนะรอบแล้วนะมันจะเล่นๆนะก็เตะเหมือนกันนะ
มันจะออกมาได้แล้วเนี่ยประเด็นนะ
แต่ว่ามันมันที่นี่มันจะมีกินน้ำเน่านะแต่บางที่เนี่ยคือมันมีกินน้ำ
เออแต่นี่ดีนี่ดีเนี่ย
เออ
เน่านะบอกฮะ
นี่มันเป็นมันเหมือนแบบการโต้งนะมันไปเรื่อยๆ
ก็คือเป็นหญ้า เป็นเป็นหญ้าเป็นอย่างเนี้ยที่มันท่วมขังแล้วมันเน่านะเขาได้กินแห้งขนาดเลย
โอ้บ้านยายตีบบ้านยายตีบ โตทอเหม็น
ดีมดีถ้าเกินสามสี่วันนะป๊อกกับไฟนี่ไฟไหม้เลยนะคือแก๊ส
แก๊สออก
แก๊สออกไง
โหแต่มันเหม็นเนอะเหม็น
อืม
เนี่ยแล้วก็เดียวก็เดียวนะ
แล้วบางทีน้ำมันลงมาปุ๊บนี่หันเลยอะ
บ้านหลังใดที่ว่าแจน้ำอยู่เมืองนี่นะจะต้องมียาปฏิชีวนะยาอย่างไปทุกคน
เอาเอาเอาง่ายซอยสองเนี่ย
อนามัยมาอนามัยมีอนามัยก็ส่ง
อนามัยมาแล้วเนาะ
ฮะซอยสองเนี่ยคือหมายถึงว่าบ้านไหนลูกสาวงาม
ส่งอยู่ โอ้ก็งามหมดอะ
ไม่ใช่เขาจะได้ไปคือเดี๋ยวผมช่วยดูแลให้อีกอะ
เออ อันนี้เป็นบ้านผู้ประสบภัยหลังที่สองนะครับที่เราจะแวะนะครับ
อ๋อ เมื่อวานมันกินเหล้าแล้ว
เออจดเล่าไป
ฮะ ไอ้โอ้ตะกี้มันอยู่ที่
มีน้ำมา
เนี่ย
ร้านเหล้านี่
เป็นน้ำเย็นนี่นะ
อัน เออผู้ประสบภัยขอกินน้ำหน่อย เอาน้ำมาขวดเหรอ อันนี้เรามากินขอกินน้ำบ้านผู้ประสบภัย เฮ้ยอย่าน้ำใหม่ แล้วผมจะให้ใส่ขวดผมไหม
เนี่ย
ไปเถอะมันน่าจุ๋มแล้ว เออเห็นทิ้งที่หลังทิ้งก่อน แล้วสวนลำไยนี่คือหน้าท่วมหมดเลยอ่ะ
ต้มหมดละนี่ที่ไหน
อ่าแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับขอให้ น้ำลดลงไวๆนะครับปิกมาเป็นปกติสุขนะครับใช้ชีวิตปกติโดยเร็วนะครับ เนี่ยอย่างได้บรรณครับนอกจากอดทนแล้วเราก็ปิกมาเริ่มต้นกันใหม่นะครับในวันที่มันพร้อมแล้วนะครับอะอย่างที่มันเสียแล้วก็เสียไป มันบ่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นนะครับ
เกียร์สามบอกค่อยไปเอง
สวัสดีครับ
เกียร์สาม